สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี Thundersuperbike นะครับ วันนี้นะครับพี่ตีจะพาทุกท่านนะครับ มารีวิวสำหรับเจ้า Kawasaki Vulcan หกห้าศูนย์ S ปี สองพันสิบเก้า คันนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมารีวิว ตอนนี้นะครับพวกเรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม ห้า จังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดี และราคาถูกนะครับกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คัน ร้านพี่ตีครับการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับร้านเราไม่มีกรอไมล์นะครับที่สำคัญเรามีบริการหลังการขาย เรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันนะครับหนึ่งเดือนเต็มนะครับเอาละครับเดี๋ยวพาไปชมกันว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่แต่ที่สำคัญรถคันนี้ครับเป็นรถใช้มือเดียวเจ้าของคนเดียวอีกแล้วนะครับมาครับเลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรแท้เลยนะฮะของแต่งมีอะไรบ้างนี่ครับกระจกปลายแฮนด์แต่งนะครับทรงทรงกลมนะฮะแล้วก็มือเบรกมือคลัตช์เดิมๆปลอกแฮนด์เดิมประกับไฟฟ้าเดิมๆคันนี้ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับนี่ฮะทุกอย่างเดิมหมดมือเบรกไม่มีคดไม่มีงอเพราะว่ารถคันนี้ไม่มีล้มครับ สีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับสติกเกอร์ warning นี่อยู่ครบเลย นะครับเบาะนั่งเดิมสวยนะครับไม่มีขาดไม่มีรูครับรวมถึงเบาะซ้อนนะครับแล้วที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับกล่องหลังแต่งนะครับพร้อม rack ตรงรุ่นเลยครับท่านผู้ชมครับมามาในส่วนของด้านหน้าคันนี้มีชิวหน้าแต่ง ดีครับโคมไฟหน้าแต่งครับเป็นแบบ แอล อี ดี ฮะโอ้โห พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับสวยงามมากๆบังโคลนหน้าเดิมๆยางหน้าหลังเดิมๆครับจากนี่ครับ Dunlop Sport Max นะฮะแล้วจานเบรกด้านหน้านี่นะครับ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้แน่นอนนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คล่างสวยๆคาลิปเปอร์หน้าเดิมๆนะครับจาก Nissin นะฮะแล้วกาดหม้อน้ำแต่งครับจาก Magtech นี่คอท่อด้านหน้าสวยใสมากๆเลยนะครับพักเท้าเดิมๆไม่มีสึก นี่ครับในส่วนของตัวแข้งเครื่องนะครับที่เครื่องสวยงามนะครับนี่ตัวเครื่องไม่มีรอยล้มล้มแปะไม่มีตำหนิเลยนะครับและคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับปากฉลามอ่ะมาฟังเสียงกันครับผม และคันนี้ครับมีท่อเดิมมาให้ด้วยนะฮะนี่นะครับโช้คหลังเดิมๆนะครับ นี่ครับสวิงอาร์มฝั่งขวาเดิมสวยมากๆเลยครับดูจานเบรกด้านหลังนะครับนี่คือ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ๆมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ยางหลังเต็มๆนะครับบ่งบอกถึงเลขไมล์คันนี้เลยนะฮะ นี่ครับโอ้โหกล่องหลังแต่งจากกีวีนะฮะ บั้นท้ายเดิมสวยมากๆเลยครับ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ มองจุดไหนก็สวยทุกจุดนี่โซ่สเตอร์เดิมๆสวยๆนะครับใสๆสวิงอาร์มไม่มีรอยไม่มีบุบนะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยล้มล้มแปะเลยนะครับ ใต้เครื่องก็แห้งๆนะฮะ ให้ดูกันใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ สวยใสมากๆเลยคันนี้ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่มีตำหนิแม้แต่จุดเดียว กระบอกโช้คล่างด้านหน้าก็สวยๆครับ ไม่มีรอยหินเลยครับ ไฟเลี้ยวคู่หน้าแบบ แอล อี ดี นะฮะ รถคันนี้ครับ พี่ตีให้ไปเลยครับ สภาพนี้นะฮะ อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านใดที่สนใจรีบแอดไลน์มาเลยครับ เรามีโปรโมชั่นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ รับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่น สุดท้ายนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้ พี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วย ขอบพระคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ